เอาสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ราคา FC ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับ กราบสวัสดีไปยังแฟนเพจบ่าวรถไถกันล้านครับ เอา คลิปนี้โอ้โห พาดูเจ้า M8808 นะ โอ้ รถใหม่ๆเหลื่อมยุบๆครับ รถ เข้า3 เดือน 8808 คันนี้เดิมๆฮะมีแต่จูนปั๊มเล็กน้อยโอ้ แห้งคือกันตัวนี้วะเดิมๆก็ได้ โอ้ ว้าม่วนดีขนาด เอา โอ้ ไม่ธรรมดาครับ เจ้าว่าเอาด่ากันมาพี่เนาะ ข้าน้ำบักจับพอดีแล้วยังได้โยกดู โอ้แล้วกินเขาในห้องแย่บ่ อ้าว แม่ โอ้ ผาน6ไป26 นิ้ว บุ้ยมันก็สุดยอดล้นแล้ว ไถไห้ไถหน้าเขาไปเฮ็ดแถวนี้เขาไถทาง เออ อู้ สูตรอาจารย์สอนตั้งพานนี่แน่นอนดิ นิ่งเป็นนิ่ง อ้าวรูปมามันงามเลยเนาะบ้านเนาะ มันแต่ว่าเรื่อง ฝนตกและลมนี่ก็จังทารุ่นเอาเองบ่ <laughs> บ่ได้ตามแบบตามแผนก็ต้องจังซี่แหละครับพี่น้อง บางคนก็สิว่าทางมันดีอยู่แล้วเป็นหยังจังเฮ็ดมัน ขนาดบ่ได้เนาะ โว้วเกียร์ได้เหรอผู้โพดเถอะอาจารย์เกียร์สองบ่นี่ นั้นสองไปเลย หัวหน้าโอ้ไถสอง
เป็นพอสมบัติเลย
พี่เหลียวมันขาก เอาบ่กล้าย่างลงไปนี่เขาหว่านข้าวล่ะ หน่อยเขาสว่าให้บ่มันเกิดก็ว่าอยู่ดอก แต่ว่าบ่อยากลงไปเหยียบของเพิ่นนะครับ บางคนก็สิว่าคือถ่ายแต่ทางดาก
หัวเด้อพี่เสาหัว โอ้เคียงหล่อพอดีเลยเนี่ย โอ้ ดูคุณเป็นงอน
เดี๋ยวเพิ่นก็ไปอวยหัวจักรกลับมาครับ เอ้ย
โอ้ว่าเป็นทางเฮ็ดใหม่ไว้
คักแล้วบาดนี้ตามแบบตามแผน จักเมตรเขาแถออก4 เมตรเบอทางเนี่ย
จวดเนาะ คัก640
อ่ะให้เพิ่นไปอวยหัวจักรมาครับเดี๋ยวพาเบิ่งไกลๆ
โอ้
โอ้ยควันเกี่ยวงอนดีคักเว้ย อ่ะ ต้าวมา โอ้ดันข้าวเดียวไปมีดเหลื่อมยุ่มๆออกเลยเว้ย
บ่ว่าเดี๋ยว มันหน่อยบ่เหลือมง่ายเด้เป็นมือเด้
โอ้มัมดีแท้วะ แหงมุ้ยเสียงแหงแลนเร็วตัวนี้
แห้งสิบ่เพลง
เอา เพลงเขาเปิดแห้งอยู่ครับแต่ว่าเสียงทอโอ้ โอ้ยปอโถ แม่โอ้ โอ้ โอ้ยคักแท้วะ เอาเกียร์สอง ถ้าบ่ย่านตกคันแท้นี่ย่านใส่เกียร์สามอยู่ โอ้รถใหม่ป้ายแดง
ไปเดือนเมษาแล้วว่า
เอาฝานนิ่มๆมากครับ จงกันหัวไว้จักหน่อยก็เอาเถอะเอา
รักเด้อรักเด้อ โอ้รถมาว่ามันรักเลย
เอา ร้านอาหารนี่มีแต่ signature แต่ว่ารถไถนี่ซิกดิน โอ้ ประเภทว่าได้เฮ็ดแอวเงี้ยงๆนี่ สุดยอดเลยดิ เอาถอยหลังเกียร์สอง ลูบเอ้ยขี้ดินฟงขึ้นพูนบานนี่ โอ้ถ้ารถหอนจักหน่อยนี่คักเด้เนาะ
เออมีจังหวะตอนตกหลุม
เดี๋ยวมันต้องเฮ้าเฮ้าเฮ้าจักหน่อยนี่บู๊ยไปตะเบิ่งคัก
เสียงจาดผู้สาวจักหน่อย
อ้าว นี่ก็จาดบ่จาดเอาก็จาดเอาก็ได้เฮาเป็นผู้ไทย
อ๋อเกียร์หนึ่งแล้วว่าเกียร์สองไว้โพด ย้อนสี่
เอาฝานมา
โอ้ว่าแม่นทางเฮ็ดใหม่เว้ยบัดนี้
อ้าวงามละบาดนี้ โอ้หาบดีปันยัง
เออบ่ต้องย้านหัวหญ้า ไปห้องได้ไป
เอา อ้าวฝนไปแล้วฮะ ฝันหัวหญ้าหัวยู่เอ้าม่วนดีแท้วะ อ้าวเดี๋ยวคลิปหน้ายังสิพาไปเบิ่งมันม่วนครับ โอ้ทำงานคล่องแคล่วว่องไวดีครับ8808 88แรงม้าเทอร์โบ